สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยในทางตัวเลขการเสี่ยงโชครับสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกบ้านเจอทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์นะครับ พบกับในรอบของวันพฤหัสที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็มีแนวทางสี่หน่อยมัดรวมเนาะอ้าวก่อนจะพบแนวทางเรามาสรุปแนวทางของวันพุธที่ สิบสอง ใครเฮงใครปังครับสี่หน่อยและลาวพัฒนาครับ เฉพาะกิจครับบนมา สองศูนย์เก้า ล่าง แปดเก้า พิเศษครับบน แปดศูนย์ห้า ล่าง เจ็ดเจ็ดแน่ มายังไงเนี่ย ปกติครับ หนึ่งสี่ห้า ล่าง เก้าห้า นะครับปิดท้าย วี ไอ พี แปดห้าหก ล่าง สองเก้า อืม เป็นไงฮะ โอ้โหมาศูนย์เนาะ ศูนย์ห้า นะครับมา ศูนย์ห้า ส่วนปกตินั่นเด่นบนล่างมาหมดเนาะทั้งสี่ทั้งเก้ามาครบเลย สี่ห้า กับ เก้าห้า นะครับ ปิดท้าย วี พี ก็ให้หกก็มา หก ห้า หก หก ห้า เนาะ อ้าวยังไงก็ตามแต่พอดีนะครับหวยมีเข้าไม่หลุดเจาะก็ปังอยู่เนาะ สี่ห้าครับ เก้าแปดศูนย์ห้า ห้าเก้า เนาะ เจาะก็ปังอยู่นะนะครับวิน สองศูนย์เก้า นะครับ วินเด่นก็ยังมาอยู่วันนี้เนาะอ้าว ตามแต่พอดีหวยมีเข้าหลุดก็แสดงความยินดีด้วยเด้อ ปิดท้ายสองทุ่มสาวฝั่งโขงเราพัฒนาเลขไหลให้หนึ่งศูนย์แปด สี่ตัวมาเลยครับ แปดแปดหนึ่งหนึ่งวาซานโอ้ย หมดละบอเลขเอามาออกเบิดละบอ อือหืออ้าว ไหลก็มาอยู่เนาะหนึ่งหนึ่งแปดกับหนึ่งมาอยู่นะนะครับก็จับไม่โดนเจาะไม่แตกนั่นเองเนาะอ่ะก็พยายามสังเกตเลขไหลดีๆเด้อสำหรับเราเนาะอ้าวเฮงปังครับตามปกติหวยมีเข้ามีหลุดครับ สี่หน่อยมัดรวมในรอบพฤหัสที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับ แนวทางฮานอยมัดรวมสู่จอบพิฆาตสี่หน่อยนะครับ มาลุ้นกันว่าใครจะเป็นอาเจอาเซียเป็นอาเฮียคนต่อไปเนาะ สายเบิ้ลก็ยังให้ สองสองสี่สี่ นะครับปลอบใจเมื่อวานนี้เนาะเจ็ดเจ็ดโผล่มาแบบไม่รู้ตัวแม่แต่มันช้ำใจเนาะ ไปลาวหมดเลยหนึ่งหนึ่งแปดแปดวัซ่านโอ้ยอ้าวให้ตามลาวแปดแปดก็ได้นะ ห้าห้าแปดแปดยังให้อยู่เนาะสองสองสี่สี่อ้าวนอกตารางให้ห้าแปดแปดนะ เด่นรอบเมื่อวานนี้ก็ เสียดายปกติเนาะให้สี่เก้ามาเท่าไหร่ฮะมาห้าเก้าโอ้โหเฮ้ บะเจ้าเนาะ ก็ ห้ามพลาดแล้วกันเนาะแต่ละคู่แต่ละรอบ วินก็ห้ามพลาดสายวินนะครับพลาดไม่ได้จริงๆวันเดียวก็พลาดไม่ได้เนาะเมื่อวานก็แตก สองศูนย์เก้าเนาะวินเมื่อวานโอ้โห รัวๆเลย ตัวที่ชื่นชอบติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับก็ลองดูนำไปใช้ในรอบที่ชอบวางในรอบที่ใช่นะครับปังแน่นอนนะครับ ส่วนชุดนอกตารางตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้หมดแล้วเนาะกันเก้าสี่กับแปดสี่นะครับ ส่วนเด่นวันเด่นวันพฤหัสนะครับ สี่สองหนึ่งแปด วิ่งแน่นอนครับเมื่อวานเนี่ยก็โอ้โหเก้ากับอะไรครับ วิ่งน่าดูเลยเนาะเก้ากับศูนย์วิ่งน่าดูเลยเมื่อวานเนี่ยเอ้า ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่ที่ปังเนาะในรอบสี่น้อยของวัน ที่สิบสองเนาะในวันพุธที่ผ่านมากับ ลาวพัฒนาเนาะมีคนเฮงคนปังก็มีถึงมันจะออกแบบประหลาดพิเรนน่าเกลียดน่าเกลียดเนาะ สัวขักล่าวเอ้ย ล็อกก็ล็อก ไม่ว่ากัน <laughs> อ้าวตามแต่พอดีเฮงๆปังๆเนาะรัฐไทยก็ให้แนวทางไปแล้วไปดูในคลิปได้เนาะอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็รวยๆสวัสดีครับ